こんにちは皆さん Yuuki Kung ですสวัสดีคุณทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Yuuki Kung อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Blue Archive ในซีรีส์เปิดหรือข้ามอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมมีตู้ของเอมิชุดว่ายน้ำเข้ามานะครับซึ่งตู้เอมิชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ อืม เก่งในอ่าอีเวนต์หรือว่าตัวโหมดที่กำลังจะเข้านะครับ อ่าก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะยังไง สำหรับตัวเอมิชุดว่ายน้ำนะครับเหมือนเดิมนะครับช่อง Yuuki Kung มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกมาได้นะครับตัวเอมิชุดว่ายน้ำนะผมจะไม่สุ่มนะครับเพราะว่าเออจริงๆไม่ใช่ไม่สุ่มอะกดไปแล้วเมื่อวานนะครับแล้วมันก็เกลือเรียบร้อยนะฮะอารุณาเจกเกลือให้เรียบร้อยนะครับเออก็ช่างมาแล้วกันนะครับเราไปพูดคุยถึง skill กันเลยดีกว่าครับผม เอมิชุดว่ายน้ำนะครับเป็น special นะครับผม ก็แน่นอนนะ special เราก็ยืนหลังนะครับเราไม่ได้ลงมายิงในสนามเนาะประเภทโจมตีนะครับเป็นประเภทลึกลับนะครับก็คือสีฟ้านั่นแหละแล้วก็ประเภทป้องกันก็เป็นเกราะพิเศษนะครับสีฟ้าเช่นเดียวกันซึ่งก็เกราะพิเศษก็ยังไม่ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสนามนะครับก็ไม่โดนตีอยู่แล้วนะมาเริ่มกันที่ skill รองนะครับ skill รองของเอมิเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีฝ่ายเรานะครับ Attack Speed นะ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ skill level สิบนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมันเป็น buff ที่ ถือว่าดีนะจริงๆ buff ความเร็วโจมตีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ไม่แย่เลยนะครับเพิ่มให้ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ skill ติดตัวของเอมี่เองก็เป็นการเพิ่มค่ารักษา ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับตัวเอมี่เนาะอ่ามันจะมาเพิ่มค่ารักษาตรงนี้นะครับส่วน skill พื้นฐานเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตีของฝ่ายเราสี่เป้าหมาย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุก สี่สิบห้า วินาทีนะฮะก็เพิ่มความเร็วโจมตีฝ่ายเราแบบยับยับเลยนะครับอันนี้มีเพิ่มเป็น base อยู่แล้ว สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมี skill นะครับที่เพิ่มความเร็วโจมตีของฝ่ายเราสี่เป้าหมายอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกนะฮะก็ถือว่าเพื่อนเราก็จะยิงเร็วแบบปรูดเลยนะฮะยิงเร็วจัดๆนะฮะส่วน skill ultimate นะฮะกำลังเสริมที่พึ่งพาได้นะครับคอร์สสี่นะ เขาจะสร้าง barrier หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาให้กับฝ่ายเราหกเป้าหมายในรัศมีนะครับแล้วก็มันเป็นการวาง skill แล้วย้ายจุดนะครับมันย้ายจุดไปได้แล้วก็เพื่อนก็จะไปเก็บ barrier หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษานะฮะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบวินาทีที่ skill level ห้านะฮะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นหกเป้าหมายนะฮะเพราะว่าโหมดในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยโหมดไต่หอเนี่ยเราจะสามารถใส่นักเรียนเข้าไปได้ที่เป็นตัว striker เนี่ยหกคนนะครับแล้วก็ตัว special สามคนนะครับมันก็รวมๆกันเนี่ยก็จะใช้นักเรียนเก้าคนกันเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็เลยมี skill ที่แบบว่าเรียกเป้าหมายของเราหกเป้าหมายเลยในทีเดียวนะฮะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน key สำหรับการใช้ ในด่านไต่หอนในอนาคตที่กำลังจะเข้านะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับคอร์สมันก็ไม่ได้เยอะมากนะคอร์สสี่นะครับมันก็เรียกเพื่อนมารับโล่นะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ได้ก็โอเคนะครับถามว่าตัวละครนี้นะครับคุ้มค่าที่จะสุ่มมาไหมนะครับผมบอกได้เลยว่ามีเพชร ไม่พอสำหรับตัวอวยก็ข้ามๆไปเถอะนะครับมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็มองว่าถ้ามีตัวนี้ไปมันก็จะอุ่นใจหน่อยในโหมดไต่หอนะครับเพราะว่ามันก็ได้ barrier เนาะนะครับสร้างโล่แถมยังได้ Attack เพิ่มมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับน้องเอมิชุดว่ายน้ำนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้จำเป็นนะเออนะครับเก็บเพชรไว้ให้ตัวที่อวยดีกว่านะครับอย่างเช่นผมเนี่ยมีอยู่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะแต่ก็ไม่กดจนการันตีอยู่แล้วนะเราเก็บการันตีไว้ให้ชีน่าชุดเดรสที่จะเข้าในอีกเดือนนิดๆนะครับดีกว่าเนาะแล้วก็ชีน่าชุดเดรสนั้นก็ค่อนข้างเก่งด้วยนะฮะก็ เรียกได้ว่าเป็นทั้งตัวอวยแล้วก็เก่งนี่นะฮะแล้วใครจะไปพลาดได้สำหรับผมนะเออไม่พลาดอยู่แล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่โคตรสั้นเลยนะเพราะว่าตัวละครอย่างน้องเอมี่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเก่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่เยอะนะครับเขาก็มีแค่ passive เพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็มีตัวเพิ่มค่ารักษาของตัวเองให้สร้างโล่ได้หนาขึ้นนะครับแล้วก็มีเรียกพวกนะครับหกคนไปเก็บโล่นะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ได้เนาะมันก็ประมาณนั้นแหละฟังก์ชันของเอมี่ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเป็นตัวที่ใช้งานในโหมดไต่หอได้ดีนะครับแต่ว่า สำหรับโหมดอื่นๆก็เฉยๆนะครับไม่จำเป็นต้องสุ่มมาก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้อวยนะฮะ ใครที่อวยก็กดเลยนะครับ แอล ทู ดี มันก็ค่อนข้างจะ อืมใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะฮะ ก็ใครอวยก็กดนะครับใครไม่อวยก็ข้ามๆไปได้นะครับตัวมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้น <laughs> ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกันไซโยนาระ